ยอดขายก็คือแบบแย่มากอะค่ะก็คือไม่ถึงพันอย่างเงี้ยเลยที่
ไม่ถึงพันนี่คือพันแก้ว
พันพันบาท
พัน ตอนที่บรรทัดทองเงียบลงเราได้รับผลกระทบไหมคะ
จริงๆอะถามว่ามีผลกระทบไหมหน้าร้านผลกระทบนะคะ แต่เรามองว่าเราโชคดีมากๆที่ลูกค้ากลุ่มคนไทยเนาะมันก็ทำให้เรายังกระทบไม่มาก แล้วก็ Delivery มาช่วยเสริมตรงนี้อะค่ะคือว่าที่เนี่ยก็ยังดีอยู่ แต่ถามว่าดีเท่าที่ปีที่แล้วไหมอาจจะไม่ แต่ว่าคิดว่ามันสามารถ maintain ไว้ได้แล้วก็อาจจะดีขึ้น
มีเรื่องจะฟรองวันนี้ฟรองพาทุกคนมาที่ถนนบรรทัดทองค่ะ วันนี้ฟรองจะพาทุกคนไปร้านชาร้านหนึ่งที่สร้างโดยเด็ก Gen Z แล้วก็ target ลูกค้าเนี่ยเป็นกลุ่มเด็ก Gen Z เริ่มต้นธุรกิจตั้งแต่อายุ ยี่สิบสี่ ปี แล้วใน สาม ปีเนี่ยเขาขายไปแล้ว สอง ล้านแก้ว ปัจจุบันมีมากถึง ยี่สิบสาม สาขา ไปหาคำตอบกันค่ะ ว่าฉันจะกินชาเย็นทุกวันเนี่ยเขาทำได้อย่างไร ขอชาไทยเซเลบี้ค่ะคุณวิว
ได้ค่ะเรียบร้อยค่ะคุณฟอง
ขอบคุณค่ะ กลางวันชาเย็นตอนเย็นชาบู
<laughs> ใช่ค่ะ
อันนี้นี่คืออะไรคะ
อันนี้เป็นสโลแกนเล็กๆค่ะ แบบเวลาสมมุติว่าเป็น seasonal อะค่ะ จะเปลี่ยนคำนี้เรื่อยๆ
อ่า
ใช่ค่ะ มีกิมมิคให้ลูกค้า
แล้วแบบมีคำอะไรอย่างเช่นอะไรบ้างคะคุณวิว
ไม่อกหักเพราะรักชาเย็นอะไรอย่างงี้แบบตอบโจทย์ลูกค้าออฟฟิศที่แบบอ่ะอยากแบบเป็นวัยแบบทำงานแล้วจะมีแบบ emotional นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า คือเห็นเมื่อกี้คือไม่ได้เขียนว่าเข้มข้นแต่เขียนว่าเจ้มจน
ใช่ค่ะใช่
ก็คือ Gen Z มาก
Gen Z ใช่ค่ะ แบบว่าเราสร้างภาพจำด้วยแบบใช้ใช้ชื่อหรือใช้แบบ
ค่ะ
wording อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าทำไมถึงชื่อว่าฉันจะกินชาเย็นทุกวัน
คือเรามองว่ากลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่มคนที่กินชาเย็นนะคะคือเขาคนเขาแบบพฤติกรรมเหมือนคนกินกาแฟเลย
ค่ะ
แล้วว่าคนที่กินชาเย็นอ่ะกินทุกวันจริงๆใช่ค่ะ
อืม
แล้วแล้วชาเย็นอ่ะมันเป็น root ของคนไทยอยู่แล้วเนาะคนไทยรู้จัก
ค่ะ
product รู้จักสินค้ารสชาติอยู่แล้ว
อืม
เราก็เลยเลือกที่จะเอาตัวเนี้ยมาทำเป็นแบรนด์นะคะแล้วก็เลือกที่จะใช้ชื่อนี้เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันตอบโจทย์ behavior ลูกค้าจริงๆ
ค่ะ
ว่าลูกค้าที่กินอ่ะคือเขากินทุกวันจริงๆนะแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็น wording ที่แบบมันน่ารักดีทำให้ลูกค้าจดจำได้
ค่ะ แต่จริงๆชื่อนี้แบบยาวมาก
ก็ยาวมาก
แล้วก็ค่อนข้างเหมือนแบบสะกดจิตไหมคะ
สะกดจิตนิดนึงนะคะคือคิดว่าคือลูกค้าหลายคนอะที่เขาเดินผ่านอะเขาไม่รู้เป็นชื่อก็เป็นสแกนเป็นแบบสโลแกนอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเขาแบบ
อ๋อ ใช่
flashback มาดูอะมันคือชื่อนะเขาจำได้เลยทันทีคือก็แอบแหกกฎของการตั้งชื่อนิดนึงค่ะ
ค่ะ คือณจุดจุดนั้นก็คือแค่อยากตั้ง
ใช่ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าอันนี้ตอบโจทย์แล้วก็ชูว่าแบบเราขาย product ชาเย็น
ใช่มันใช่ ใช่มันจุดพลุในใจ
ที่มาของเจ้าตัวนี้มาจากไหนคะ
เออจริงๆตัวเนี้ยจะเป็นชื่อน้องไข่มุกค่ะคือเราออกแบบมาเพื่อที่จะเป็นมาสคอตของทางแบรนด์เราเนาะคือน้องจะมีความแบบเป็นยูนิเซ็กซ์ค่ะไม่ดูเป็นผู้ชายผู้หญิงจนเกินไปแล้วก็มีความแบบว่าอายุไม่ได้แบบเด็กมากแล้วไม่ผู้ใหญ่มากจนเกินไปค่ะเป็นตัว
ค่ะ
express ตัวข้อมูลหรือแบบตัวแบบครีเอทีฟของเราอะค่ะสมมติว่าเราอยากจะไป collab กับใครเราสามารถเอาตัวเนี้ยเอาไปทำเป็น character ได้หรือว่าถ้าเป็นช่วงเทศกาลก็สามารถจับน้องแต่งตัวได้
จากน้องแต่งตัว
ทำให้แบรนด์ดูสนุกขึ้นแบบเข้าถึงง่ายมากขึ้น
ถ้าจะให้คุณวิวนิยามแบรนด์ของตัวเองฉันจะกินชาเย็นทุกวัน สามคำ อยากนิยามอะไรคะ
อืม เข้าใจ สนุก ค่ะแล้วก็อีกอันนึงคือ มีความสุข
อยากให้อธิบายเพิ่มเติมนิดนึงค่ะ เข้าใจสนุกมีความสุข
เข้าใจคือคือเราเข้าใจกลุ่มลูกค้าเนาะว่าลูกค้าต้องการอะไรเรารู้ว่าลูกค้าจะเป็นใครค่ะส่วนสนุกอะคือเราพยายามทำแบรนด์ให้มันมีความสนุกอยู่ในตัวค่ะตั้งแต่
อืม
cup sleeve ตั้งแต่การดีไซน์ทุกอย่างให้มันมีความสนุกมีความสดใสลูกค้าจะรู้สึกว่ามัน happy ค่ะสุดท้ายคือความสุขก็คือหลังจากลูกค้าทานไปแล้วเราเข้าใจในทุกๆ element ที่ลูกค้าต้องการแล้วก็รสชาติที่มันอร่อยและคุณภาพที่ดีอะค่ะทำให้ลูกค้า happy
ชาไทยไม่ได้เป็นเครื่องดื่มใหม่ของคนไทย เรากินกันมาตั้งแต่แก้วหลักสิบไปจนถึงหลักร้อย แต่ฉันจะกินชาเย็นทุกวัน แม้จะเป็นแบรนด์น้องใหม่ที่เพิ่งก่อตั้งมาได้แค่ สาม ปี แต่ความสำเร็จของเขาไม่ธรรมดาเลยค่ะ กว่าจะปั้นแบรนด์ให้ปังได้ขนาดนี้ก็เคยมีจุดที่เกือบจะไม่รอด มาหาคำตอบกันค่ะ ว่ากลยุทธ์ของเขาคืออะไร ที่ไม่ใช่ทำให้แค่อยู่รอด แต่ต้องรุ่งในยุคปัจจุบัน
ขอเชียร์ค่ะ
เชียร์ค่ะ
อืม เข้มข้นมากเลยค่ะคุณวิว
อืมขอบคุณค่ะตัวนี้เป็นตัวขายดีของเราเลย
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้เป็นตัว Slurpee ค่ะเสิร์ฟพร้อมกับไข่มุกค่ะ
จำได้ว่าตอนแรกๆที่เราออกคือ fever มากเลยใช่ไหม
โอ้ใช่
อยากให้เล่าถึงตอนนั้นนิดนึงค่ะ
เราเป็นก็เป็นเจ้าแรกๆเนาะที่ได้ทำตัวชาเย็นแบบเป็นรูปแบบของ Slurpee ค่ะแล้วเราก็จับคู่กับตัวไข่มุกเม็ดจิ๋วที่เป็นสูตรของเราเองอะนะคะ
อืม อ๋อ ก็คืออันนี้
ใช่ตอนนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นไวรัลมากๆค่ะแบบปั่นแทบไม่ทันเลย
คุณวิวเห็นช่องว่างทางการตลาดอะไรอะคะ
เออคือจริงๆแล้วว่าด้วยความที่เมื่อสามปีที่แล้วนะคะที่เป็นแบบแบรนด์ specialty เรื่องของชาเย็นนะคะยังไม่มีเนาะเราก็เลยมองว่าเราอยากทำตัวแบรนด์นี้ขึ้นมาเพื่อที่จะตอบโจทย์ลูกค้าที่ทานทุกวันจริงๆเพราะเรามองว่ามันมี insight มี behavior ลูกค้าอยู่ที่แบบน่าสนใจมากๆนะคะคือบางคนก็คืออาจจะทานมากกว่าหนึ่งแก้วเราก็เลยเลือกที่อยากจะทำตัวเลือกตัวเนี้ยมาให้ลูกค้าแบบว่าตัดสินใจในการซื้อได้ทุกวันแล้วก็เป็นแบรนด์ที่
ค่ะ
comfort ของลูกค้า
สามปีตอนนี้มีประมาณกี่สาขาคุณวิว
ตอนนี้ยี่สิบสามค่ะ
กลยุทธ์ marketing ของเรา branding ของเราเราเราเริ่มยังไงอะคะ
ด้วยความที่เราเลือกโฟกัสกลุ่มลูกค้า ก่อนนะคะในเรื่องการทำแบรนด์เราก็กลยุทธ์ของเราก็คือพยายาม scope ให้ชัดเลยว่าเราต้องการจะขายใครเนาะ
อืม ค่ะ
และเรามองว่ากลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้ที่เรากำลังจะขายเขาอะเขาอะต้องการสิ่งไหนบ้าง
อืม
เราก็เลยจะทำ branding ทำตัวแบรนด์ทำ ซี ไอ แบรนด์นะคะให้มันตอบโจทย์เขาต้องการจะเป็น everyday ของเขาให้ได้นะคะ
ค่ะ
ยุ้ยก็เลยคิดว่าการที่เราเลือกกลุ่มลูกค้าที่ถูกอะมันช่วยได้มากเลย
แล้วจริงๆ target audience ของแบรนด์เราคือลูกค้าเจนไหนแบบไหนคะ
คือจริงๆอะที่เรามองไว้อะค่ะเป็นกลุ่มคนที่เริ่มทำงานแล้วเนาะไม่ถึงขนาดเป็น
อืม
young age แบบเด็กนักศึกษาขนาดนั้นนะคะ
ก็คือเป็น feel แบบ first jobber ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะเท่ากับว่าตอนนี้กลุ่มลูกค้าหลักเราอะที่ตอนนี้เกิดขึ้นนะคะคือตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปี
ค่ะ
ค่ะเป็นกลุ่มลูกค้าที่สามารถ repeat ซ้ำได้บ่อยนะคะแล้วก็กลุ่มรองลงมาก็คือเป็น student ก็คือแบบนักศึกษาตั้งแต่สิบแปด ปีถึงประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ปีนะคะ
ค่ะ
กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่สามารถแบบซื้อได้บ่อยเหมือนกัน แต่อาจจะไม่ได้มากเท่ากลุ่มแรกค่ะ อีกกลุ่มหนึ่งที่คิดว่าเป็นกลุ่ม target รองที่แบบเรามองว่าเป็นกลุ่มที่มี potential ว่าเราอยากจะ keep ไว้ก็คือกลุ่มที่อายุมากกว่า ยี่สิบห้า ปีถึง สามสิบห้า ปีใช่ค่ะ
อืม แล้วจริงๆพอเรา scope อย่างเงี้ยค่ะ marketing เราต้องทำแบบไหนที่โดนใจเขาอะค่ะ
คือจริงๆอ่ะการการตลาดของวิวอะในการสื่อสารกับลูกค้าคือหลักๆมันต้องย่อยง่ายเนาะแล้วก็ลูกค้าต้องเข้าใจง่าย คือเราก็โฟกัสกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้แหละค่ะที่เราโฟกัสตั้งแต่แรกก็คือกลุ่ม ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปี
ค่ะ
ก็ต้องทำ message ให้มันแบบสะดุดตาเนาะแล้วก็มีความแบบ
อืม
Instagrammable อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก่อนที่จะมาประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้อะค่ะ มีจุดไหนที่มันเคยเกือบจะไม่รอดไหมคะคุณวิว
โอ้หลายจุดเลยค่ะ <laughs> คือจริงๆอ่ะเอ่อเริ่มแต่ตอนแรกเลยนะคะคือตอนแรกที่เราเริ่มทำอ่ะเราเริ่มทำร้านที่จ๊อดแฟร์ก่อนค่ะคือด้วยความที่แบบเราเปิดร้านกาแฟมาขึ้นปีที่สองแล้วเนาะ
อืม
แล้วเราเปิดหลังช่วงโควิดนิดนึงอะค่ะช่วงสองพันยี่สิบ คือหลังจากช่วงโควิดมาจบมาปุ๊บก็กลายเป็นว่าคนอะมาเปิดร้านกาแฟแบบเยอะมากๆคราวนี้พอเปิดเยอะมากๆขึ้นมามันทำให้เกิดความแบบ
ค่ะ
red ocean เนาะแล้วเรารู้สึกว่าเราอาจจะสู้ไม่ได้ด้วยหนึ่ง
อืม
budget อาจจะไม่มีด้วย
ค่ะ
สองคือลูกค้า educate ตัวเองเยอะมากเราอาจจะต้องแบบไปเรียนรู้อะไรเพิ่มแล้วก็ material การทำการให้มันเติบโตค่อนข้างยากในมุมมองของเราเราก็เลือกที่จะหากลุ่มลูกค้าใหม่ในช่วงแรกอ่ะคือขายไม่ดีเลยนะคะคือเราเริ่มออกบูธก่อนออกบูธที่แบบตามออฟฟิศก่อนคือเราได้ target ลูกค้าประมาณนึงแต่ว่า branding เราอาจจะยังไม่ชัดพอมาที่จ๊อดแฟร์ช่วงแรกๆก็ไม่ดีเหมือนกันค่ะเพราะว่าเหมือนกับว่ากลุ่มลูกค้าที่เราเลือกจาก message สื่อสารกับเขาอะคือกลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่มออฟฟิศเนาะเป็นคนไทย
ค่ะ อืม
แต่ที่เราที่ที่เราอยู่อะมันคือที่ของคนต่างชาติอะไรเงี้ย
อืม
ยอดขายก็คือแบบแย่มากอะค่ะก็คือไม่ถึงพันอะไรเงี้ยเลยที่
ไม่ถึงพันนี่คือพันแก้ว
พันพันบาทอะ
พัน
แต่ค่าเช่า
โอ้
ค่าแบบค่าที่ค่าพนักงานมันเกินกว่านั้นเลยอะค่ะใช่
ค่ะ แล้วทำยังไงอะคะคุณวิวจากวันนั้นที่เรารู้สึกว่าไม่ถึงพันบาทเลยมาถึงวันนี้เรามีจุดไหนที่เราปรับบ้าง
เออ หลักๆอะค่ะปรับ message ที่คุยกับลูกค้าสองคือตัดใจค่ะก็คือเลิกคิดว่าแบบลงทุนไปแล้วต้องเอาให้มันได้เนาะคราวนี้เรามามองวิเคราะห์ว่าที่มันไม่ได้เพราะอะไรหลักๆเลยก็คือเป็นเพราะว่าเราอยู่ในที่ที่ไม่ถูกต้องเนาะก็คือ
อืม อืม
location ที่เราต้องการที่จะคุยกับลูกค้ามันไม่ตรงกับกลุ่มลูกค้าที่เราเลือก
ค่ะ
วิคือเลือกที่จะปิดที่จ๊อดแฟร์และย้ายมาอยู่บรรทัดทอง
พอมันเป็นชาไทยอะค่ะคุณวิวคนไทยจะมีรสชาติที่เขาชอบอยู่แล้ว authentic อยู่แล้วเราทำยังไงให้มันเป็นรสชาติกลางที่คนสามารถชอบได้ทุกคนอะค่ะ
จริงๆแล้ววิวมองว่าวิวอะเลือกรสชาติที่เป็น character ที่วิวชอบเนาะคือขออนุญาตแบบย้อนกลับไปก็คือตัววิวเองอะเป็น
อืม
เอ่อเป็นคนนครศรีธรรมราชเนาะก็มีความเป็นคนใต้อยู่ซึ่งคนใต้อะชอบกินชามากแล้วมันจะมีรสชาติเฉพาะของเขาอยู่
ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็เลยเลือกจะเอารสชาติที่เหมือนเราแบบว่าคุ้นเคยกับมันนะคะมาทำเป็นตัวแบรนด์แล้วก็ทำเป็นรสชาติ signature เรา
ปีแรกเรามีแค่สามสาขาใช่ไหมคะ หลังจากนั้นมันเริ่มมาขยายจนถึงตอนนี้ ยี่สิบสาม สาขา มันเริ่มมาบูมตอนไหนอะคะคุณวิว
จริงๆมันเริ่มบูมนะช่วงแบบปลายปีที่แบบสองปีที่แล้วค่ะคือมันเริ่มมีกระแสเริ่มมีคนต่อคิวอะค่ะคราวนี้เราก็ต้องมองว่าอ่ะจะทำไงต่อเราก็ตัดสินใจที่จะแบบขยายแบรนด์เพิ่มขึ้นด้วยกันอาจจะเริ่มมีสาขาเยอะขึ้นได้โอกาสจากห้างมาแล้วก็เริ่มแบบไปออกบูธตามห้างแล้วก็เริ่มแบบลงร้านจริงจังอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็คือเริ่มจากเล็กๆก่อนแล้วก็ค่อยๆขยายโดยที่แบบไม่ได้ลง budget เยอะแต่ช่วงแรกพอมันเริ่มมีกระแสลงกระแสน้ำมาแล้วก็แบบพุ่งเลย
ตอนที่บรรทัดทองเงียบลง เราได้รับผลกระทบไหมคะ
จริงๆอะถามว่ามีผลกระทบไหมหน้าร้านผลกระทบนะคะแต่เรามองว่าเราโชคดีมากๆที่ลูกค้ากลุ่มคนไทยเนาะมันก็ทำให้เรายังกระทบไม่มากแล้วก็ Delivery มาช่วยเสริมตรงนี้ค่ะคือว่าที่เนี่ยก็ยังดีอยู่แต่ถามว่าดีเท่าที่ปีที่แล้วไหมอาจจะไม่แต่ว่าคิดว่ามันสามารถ maintain ไว้ได้แล้วก็อาจจะดีขึ้น
หลายๆคนบอกว่าตอนนี้ไม่น่าลงทุน ยิ่งเป็นเรื่องธุรกิจ
อืม
มีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
จริงๆอ่ะมิวมองว่าพฤติกรรมลูกค้าเปลี่ยนไปนะคะในการใช้ตังค์ก็อาจจะต้องเวลาลงทุนอะไรอย่างเงี้ยอาจต้องคิดเยอะขึ้นนะคะเพราะว่าเออมันไม่รู้เลยเนาะว่าปีหน้ามันจะเป็นแบบไหนเนาะเศรษฐกิจจะเป็นยังไงอาจจะต้องคิดนิดนึงแต่ที่สำคัญคือ
ค่ะ ค่ะ
ทำได้ค่ะแต่อย่าเพิ่งทำแบบตู้มเดียว ต้องสำรวจตลาดก่อน
สำหรับเป้าหมายในอนาคตของฉันจะกินชาเย็นทุกวัน วิวมองไง ห้าปี สิบปี เราอยากเห็นเขาเติบโตไปในทิศทางไหนคะ
จริงๆอะวิวมองว่าในห้าในห้าปีสิบปีเนี่ย วิวก็อยากจะให้มันอยู่แบบระยะเวลายาวๆเนาะวิวไม่อยากขายแค่ห้าปีแล้ววิวจบอยากอยู่เป็นสิบยี่สิบปีนะคะคือพยายามมีระยะแล้วก็ได้กลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่มลูกค้าประจำให้ได้มากที่สุดค่ะ
อืม
แล้วก็พยายามจะทำ product ให้แตกลายออกมาให้ลูกค้าซื้อได้หลายๆกลุ่มมากขึ้น
ถ้าสำหรับใครตอนนี้ที่ดูอยู่แล้วอยากจะเป็นเจ้าของกิจการที่ประสบความสำเร็จเหมือนคุณวิว เราควรเริ่มต้นยังไงอะคะ
คือเริ่มต้นจากการทำสิ่งเล็กๆก่อนค่ะคือต้องกล้าทำก่อนเนาะกล้าตัดสินใจก่อนอาจจะไม่ต้องแบบลงเงินตู้มเลยแบบว่าเป็นล้านเพื่อทำเราสามารถ trial เล็กๆก่อนสมมติออกบูธออกตลาดไป survey ลูกค้าก่อนอย่างเงี้ยได้ค่ะถ้ามันดีเราค่อยลงทุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือบทเรียนก็คือ สำหรับวิวนะที่ได้เรียนรู้มาคือเราอย่ากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ หรือทำอะไรใหม่ๆค่ะอยากให้เริ่มเลยแล้วก็ ค่อยไปดูกันทีหลัง
สำหรับคนที่ทำธุรกิจอะค่ะคุณวิว ยิ่งตอนนี้มันดุเดือดมาก นอกจากสินค้าเราต้องโฟกัสอะไรอีกบ้างอะคะ
experience ค่ะของลูกค้าที่ลูกค้าจะได้รับจากแบรนด์เรานะคะคือวิวมองว่านอกจากที่เราจะขายของอันนึงอันนึงแล้วอะแล้วมันอร่อยอะไรเงี้ยมันสิ่งที่ต้องการลูกค้ามองหาทุกวันเนี้ยมันคือเรื่องประสบการณ์ในการได้เสพได้ชิมหรือการรู้สึกว่าเป็นตัวตนของเขาเนี่ยค่ะวิวว่า
อืม
point เนี้ยสำคัญ
สุดท้ายนี้ค่ะ ถ้าอยากให้คุณวิว คิดว่าความสำเร็จของฉันจะกินชาเย็นทุกวันมันมันคืออะไร มันมาจากโชค มันมาจากที่เราวางแผนการตลาด หรือว่ามันมาจากที่เรารู้จักฐานลูกค้าเป็นอย่างดี
คือหลักๆอ่ะมันมาจากความกล้าในการเริ่มต้นด้วยค่ะวิวมองว่าสิ่งที่มันทำให้เกิดจุดนี้ได้อ่ะคือเรากล้าที่จะเริ่มต้นใหม่
อืม
เรากล้าที่จะแบบได้ลองทำอะไรใหม่ๆนะคะแล้วก็อย่างหนึ่งคือเราเลือกกลุ่มลูกค้าที่ถูกต้อง นะคะแล้วก็เราเดินทางในทางที่ที่มันถูกต้องเนาะคือเรารู้ตั้งแต่แรกเลยว่าเราอยากขายใครเราเลือกใครเป็นลูกค้าเราเราจะเสิร์ฟอะไรให้เขาอยากให้อะไรเขาวิวมองว่าเป็น point ที่แบบทำให้เรา success ได้ทุกวันนี้